สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับครอบครัวกูมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้อาจจะดี25คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆคุณภาพดีๆในทุกๆวันครบจบในที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้นหรือเป็นรายการบอลสดและมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มด้วยสำหรับในค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลก็ยังคงมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมหลักๆก็จะเป็นรายการบอลถ้วยคาราบาวครับผมเองก็คัดสรรมาให้นะครับ3คู่นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ตี 1:45 ลินคอล์นซิตี้พบเจอเชลซีสำหรับคู่นี้ครับไม่เคยพบเจอกันมาก่อนลินคอล์นซิตี้จากลีกวันนะครับมีผลงานที่ดูดีมากๆในตอนนี้ครับโดยเฉพาะการเล่นเกมในบ้านของตัวเองดุดันสุดๆวันนี้ครับจะขาดทางด้านของแจ็คมอยแลนด์ครับกองกลางตัวรุกสารพัดประโยชน์ที่บาดเจ็บไปและทางด้านของเด็กเตอร์เดบิกิซ่าแบ็คขวาที่ยืมตัวมาจากวูฟแฮมตันไม่ได้ลงแน่ๆที่เหลือก็พร้อมลงกันครบนะครับส่วนเชลซีเนี่ยแพ้มา2นัดติดแล้วนะครับเป็นการแพ้กับบาเยิร์นใน UCL และแพ้แมนยูในเกมลีกที่ผ่านมาแต่ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพลีกหรือศักยภาพทีมตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งณเวลานี้ครับก็เป็นเชลซีที่ค่อนข้างดูเหนือกว่าเป็นอย่างมากเลยนะครับคู่นี้ครับถ้าเกิดเรามองเรื่องคุณภาพก็ต้องยกให้ทางด้านของเชลซีแต่ถ้าเรามองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันต้องยกให้ทางด้านของเจ้าบ้านในฐานะผมแฟนเชลซีแล้วกันนะครับผมมองว่าเชลซีวันนี้จะมีการ rotation เยอะอยู่พอสมควรบุกมาในวันนี้ครับจะเก็บชัยชนะได้นะแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้ขาดลอยอะไรขนาดนั้นถ้าเจ้าบ้านฟอร์มแบบนี้ครับและด้วยกระแสที่ติดแรงแบบนี้ครับไม่ต้องคิดกันมากเลือกมองลินคอล์นซิตี้ในบ้านได้เลยครับผมเชื่อว่าเขาจะสู้กับเชลซีได้ดีถึงแพ้ก็แพ้ไม่เกิน2ประตูแน่รอชมกันได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเตะกันในเวลา 1:45 เหมือนกันบาสลีนะครับพบเจอกับทางด้านของไบรตันสำหรับคู่นี้ก็ไม่ได้เจอกันมา8ปีแล้วนะครับบาสลีจากลีกวันนะครับมีผลงานที่ดูดีมากๆนะครับ10นัดในทุกรายการเนี่ยชนะ6เสมอ2หลุดแพ้ไป2ครับและมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดูดีด้วยส่วนทางด้านของไบรตันนะครับผลงานเนี่ยจะดูไม่ค่อยดีนักนะครับ5นัดหลังนะครับชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมเยือนออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับคู่นี้ครับถ้าเกิดเรามองเรื่องคุณภาพแน่นอนต้องยกให้ทางด้านของไบรตันครับแต่ถ้าเรามองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันก็ต้องยกให้ทางด้านเจ้าบ้านบาสลีเหมือนกันและด้วยกระแสที่มาในวันนี้ครับยกให้ทางด้านของไบรตันจริงแต่เป็นกระแสลงนะต้องบอกว่าตัดสินใจลำบากมากเอางี้แล้วกันครับสำหรับคู่นี้เลือกทางออกที่ดีที่สุดเลือกมองสกอร์สูงไว้ครับผมคิดว่าอุ่นใจกว่าผมว่าคู่นี้เกมเปิดแน่ในวันนี้ครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลพบเจอกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับพบเจอกันมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยก็เป็นทางด้านของลิเวอร์ที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลอดนะครับลิเวอร์พูลเองก็มีผลงานที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วในตอนนี้ครับ5นัดหลังเนี่ยเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดและเกมในบ้านโคตรดีครับวันนี้ก็ อาจจะ rotation กันอยู่เยอะอยู่พอสมควรเลย ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับเพิ่งตกชั้นลงมานะครับไปเล่นอยู่แชมเปี้ยนชิพเนาะผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ5นัดหลังเนี่ยแพ้ 2 เสมอ 2 เก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวนะครับเกมเยือนก็ออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับเรามองเรื่องคุณภาพลีกนะครับมองเรื่องศักยภาพของทีมตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งมองเรื่องฟอร์มการเล่นครับไม่ต้องคิดมากดีกว่าครับทุกคนลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะมีการ rotation ไปบ้างแต่ด้วยกระแสแบบนี้นะครับเลือกมองลิเวอร์พูลในบ้านยังไงก็อุ่นใจผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยเอาชนะได้แน่ด้วยฟอร์มที่เซาฟอร์มแบบนี้นะไปดูเม็ด2เม็ด3กันได้เลยครับ3คู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้มีให้เลือกมองลินคอล์นซิตี้ครับสกอร์สูงไบรตันและมองลิเวอร์พูลนะครับถ้าเกิดยังไม่มากพอนะครับสามารถ @JD25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ